เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม หมากฮอสออนไลน์นะครับ ก็ก็เกมหมากฮอสนั่นแหละ นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าออนไลน์ได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมาดูก่อน เป็นหมากฮอสฉะนั้นก็ น่าจะได้แข่งได้แค่กับคอมมั้ง นะครับ เอ็กเปิดไปแล้วเอายากหน่อย โอ้โอ้ โฆษณาโฆษณา โฆษณา ปึ๊บ ปึ๊บมาละ น่าจะเป็นผมเริ่มก่อนนะ ใช่จริงด้วยครับ ผมได้เริ่มก่อน ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยกินคู่เลยว่ะโอเค ชักสนุกแล้วดิ โอ้ มันเข้าฮอตแล้วมันเข้าฮอตแล้ว ทีนี้มันก็เดินกลับไปได้แล้ว เกมมันอาจจะดูน่าเบื่อนะแต่ว่าผมชอบอยู่นะ นี่เดินไม่ได้ใช่ เดินไปก็โดนกินอยู่ดีฮะ เขาเดินไปมันจะโดนกินไง มันไหนไม่ได้เลย โอ้ย เอาอีกแล้ววะ โฆษณาอีกแล้ว เฮ้ยโฆโฆษณาเฮ้ย ไม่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 เอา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  โอ้ย เข้ามานี้จนได้ โอเคผมแค่ว่ะ เอาใหม่ดิ โอ้โห กินคืนกินคืน ต้องกินมันคืนอะ นี่ไม่ได้อีกละ นี่ นี่ ไปตรงนี้ก็จะโดนกิน งั้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเหลือตัวเดินแค่นี้นะ อืม มันอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะทุกคน เฮ้ย โฆษณาอีกแล้ว ผมแค่อีกแล้วผมต้องชนะแค่ได้มา เฮ้ยเดี๋ยว มันเดินถอยหลังได้ไงวะ มันยังไม่เข้าคอสไม่ใช่เหรอ อันนี้หมากคอสมาดูมั่วๆแล้วนะเนี่ย มันยังไม่ทันเข้าคอสเลยมันเดินถอยหลังได้ไงวะ
They're not telling you. Your iPhone can replace your scanner.
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมผมแค่อีกแล้วอ่ะ โฆษณาอีกแล้วฮะ ต้องรอโฆษณามันอยู่เว้ย ขออภัยนะ กี้มีโฆษณา นี่ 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 โอ้ย มา ปึ๊บ อืม อืม เออ อืม อืม เฮ้ย นี่ นี่ โอ้ย อีกแล้ว นี่ แพ้อีกแล้ว ไงวะ มาใหม่ เกมนี้ผมน่าจะแพ้อีกแล้วมั้งเนี่ย ปึ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยตายแน่ๆ ไอ้นี่แย่แน่ ไปไหนไม่ได้แล้ว โอ้ อืม แพ้แล้ว เฮ้ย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  กด skip ไปไม่ได้ด้วย โฆษณาอีกแล้ว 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 โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย เป็นนาทีเลยเหรอ ผมเล่นระดับ Expert ก็น่าจะยากแหละ แต่ผมอยากผ่านให้ได้ ตานี้ตัดท้ายนะฮะ เกมมันจะน่าเบื่อหน่อยนะ แต่ว่าผมรู้สึกอยากเล่น เออ ผมอยากเล่น ก็เลยเล่นให้ดูซะเลยนะฮะ ปึ๊บ ผัดกันกินนี่ ไอ้นี่โดนกินแน่ๆรู้เลย นั่นไง ว่าแล้ว นี่ นี่ กินมากินคืนครับ นี่ นี่ กินมาเรื่อยๆนะครับ ดักมันไว้ ดักมันไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ ออกมา นี่ มากมา นี่แหละคือเกมวางแผนชั้นดีเลยแหละ ปึ๊บ มันกลายเป็นหมากของเราแล้ว เออ เออ ลอสเกมอีกแล้ว โอเค ผมว่าผมเล่นแค่นี้พอแล้วกันนะ มันก็เกินสิบนาทีแล้วล่ะ เล่นไปก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอเล่นเท่านี้แล้วกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ และอยากให้มีคลิปอะไรอีก เล่นเกมอะไรอีก อยากให้รีวิวทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ไปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าจะพิมพ์หาช่องผมพิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ ย้ำนะครับ พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ bye bye ครับ เย่